เราเลยปีนี้แตกออกมาแบบนี้ก็คือใบยอดอ่อนนะคะ ใบหรือยอดอ่อนของเขา ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บจากที่เราสังเกตนะแล้วหมูนะเนื้อหมูที่ลวกสุกแล้วนะมายำนะโดยเอายอดมะม่วงอ่อนนี้แหละนะไปคั้นเอาเกลือ น้องก็จะออกดอกนะออกดอกมีลูก น้อยๆให้เราได้กินได้ชิมแล้ว แสดงว่าเป็นเราเลยปีนี้แตกออกมาแบบนี้ก็คือใบยอดอ่อนนะคะ ใบหรือยอดอ่อนของเขา ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บจากที่เราสังเกตนะและโคนต้นนะคะอยู่โคนต้น ออกดอกโดกอยู่ข้างล่างนะอยู่ข้างล่างยังมีเลย นี่ค่ะ ยังมีเลย อยู่น้ำดอกไม้ นี่มะม่วงน้ำดอกไม้ยังนะรุ่นหนึ่ง วันนี้เรามาดูว่าทำไมมะม่วงปีนี้ไม่ออกดอกให้เรากินเลย เป็นมะม่วงเขียวเสวยนะคะ ส่วนลูกปีนี้นะมะม่วงน้ำดอกไม้เราก็พอได้ นะพอได้กินนะคะ ก็ไม่ถือว่าดกนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่นะแล้วเพื่อนๆรู้ไหมว่า ยอดมะม่วงอ่อนกินได้ นะคะยำเอาไปยำนะยำใส่เนื้อนะแล้วเพื่อนๆรู้ไหมว่า ยอดมะม่วงอ่อนกินได้ นะคะยำเอาไปยำนะยำใส่เนื้อ เป็นฤดูกาลที่แบบไม่ทำให้เขาได้ออกดอกเลยเนาะ เนี่ยมะม่วงเขียวเสวยนะคะ อันนี้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ นี่มะม่วงน้ำดอกไม้ยังนะรุ่นหนึ่ง วันนี้เรามาดูว่าทำไมมะม่วงปีนี้ไม่ออกดอกให้เรากินเลย เป็นมะม่วงเขียวเสวยนะคะ ส่วนลูกปีนี้นะมะม่วงน้ำดอกไม้เราก็พอได้ นะพอได้กินนะคะ ก็ไม่ถือว่าดกนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่นะแล้วเพื่อนๆรู้ไหมว่า ยอดมะม่วงอ่อนกินได้ นะคะยำเอาไปยำนะยำใส่เนื้อนะคะ ส่วนลูกปีนี้นะมะม่วงน้ำดอกไม้เราก็พอได้ นะพอได้กินนะคะ ก็ไม่ถือว่าดกนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่ แล้วยังมีดอกออกมาอีกเห็นไหมคะนี่ มีดอกออกมาอีกแล้วรุ่นที่3นี่น้ำดอกไม้เป็นน้ำดอกไม้ธรรมดานะคะ นะก็จะมีทั้งลูกที่สมบูรณ์ แล้วก็ลูกที่ไม่สมบูรณ์นะคะ น้ำดอกไม้ของเรา นี่น้ำดอกไม้มีดอกด้วยนะคะวันนี้ขอแค่นี้เดี๋ยววันหลังจะลงคลิปยำยอดมะม่วงอ่อนให้ชมนะคะ ว่าอร่อยเหาะขนาดไหน ค่ะ เป็นน้ำดอกไม้ธรรมดา กำลังรดต้นไม้ไปด้วยนะทำคลิปไปด้วยนะเป็นพูดถึงว่าที่บ้านเรามีมะม่วงอะไรบ้างที่เราเลยปีนี้แตกออกมาแบบนี้ก็คือใบยอดอ่อนนะคะ ใบหรือยอดอ่อนของเขา ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บจากที่เราสังเกตนะและประเภทนึงก็กินได้ เนี่ยกินได้ยอดมะม่วงอ่อนนะคะ มีดอกใหม่รุ่นใหม่ด้วย นะมีดอกรุ่นใหม่ด้วยเนี่ยเห็นไหมคะประเภทนึงก็กินได้ เนี่ยกินได้ยอดมะม่วงอ่อนนะคะ เป็นฤดูกาลที่แบบไม่ทำให้เขาได้ออกดอกเลยเนาะ เนี่ยมะม่วงเขียวเสวยนะคะ อันนี้เป็นมะม่วงนะคะเอาเกลือคั้นใส่เสร็จแล้วก็เอามาปรุงเครื่องเหมือนยำทั่วๆไปเนี่ยอร่อยอย่าบอกใครเชียวนะคะ ยอดมะม่วงอ่อนแต่มะม่วง วันนี้เรามาดูว่า ทำไมมะม่วงปีนี้ไม่ออกดอกให้เรากินเลย เป็นมะม่วงเขียวเสวยนะคะโคนต้นนะคะอยู่โคนต้น ออกดอกโดกอยู่ข้างล่าง ยังอยู่ข้างล่างยังมีเลย นี่ค่ะ ยังมีเลย น้องอยู่ค่ะ น้องก็จะออกดอกนะออกดอกมีลูก น้อยๆให้เราได้กินได้ชิมแล้ว แสดงว่าเป็นลูกค่ะ แต่ไม่มีลูกให้ได้เห็นเลย นะปรากฏว่าช่อดอกก็แห้งเหี่ยวไป ไม่ติดลูกให้เห็นเลยนะ เป็นมะม่วงเขียวเสวยน้องกำลัง แตกยอดอ่อนแล้วปกติแล้ว นะปลายเดือนกลางๆเดือนกุมภาปลายเดือนกุมภาขณะนะธรรมชาติของเขาก็คือก็จะเป็นใบไปเลยค่ะไม่มีดอกให้เห็นเลย นี่ไม่มีดอกให้กินละ นะต้นนี้ติดช่อดอกนะคะเอาเกลือคั้นใส่เสร็จแล้วก็เอามาปรุงเครื่องเหมือนยำทั่วๆไปเนี่ยอร่อยอย่าบอกใครเชียวนะคะ ยอดมะม่วงอ่อนแต่มะม่วงวันนี้ขอแค่นี้เดี๋ยววันหลังจะลงคลิปยำยอดมะม่วงอ่อนให้ชมนะคะ ว่าอร่อยเหาะขนาดไหน ค่ะ แล้วยังมีดอกออกมาอีกนี่เห็นไหมคะนี่ มีดอกออกมาอีกแล้วรุ่นที่3อันนี้น้ำดอกไม้เป็นน้ำดอกไม้ธรรมดานะคะเป็นน้ำดอกไม้ธรรมดา กำลังรดต้นไม้ไปด้วยนะทำคลิปไปด้วยนะเป็นพูดถึงว่าที่บ้านเรามีมะม่วงอะไรบ้างนะ เป็นมะม่วงเขียวเสวยน้องกำลัง แตกยอดอ่อนแล้วปกติแล้ว นะปลายเดือนกลางๆเดือนกุมภาปลายเดือนกุมภาบ้างไหม นะติดช่อดอกบ้างไหมก็ติดมาเหมือนกันแต่ไม่มี นะเราได้กินลูกแก่ไปแล้ว ค่ะอันนี้รุ่นที่2ก็พอมีได้กินบ้าง นะพอมีได้กินบ้างเนาะ นะพอมีได้กินบ้างนะคะ แต่ลูกปีนี้นะมะม่วงน้ำดอกไม้เราก็พอได้ นะพอได้กินนะคะก็ไม่ถือว่าดกนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่นะก็จะมีทั้งลูกที่สมบูรณ์แล้วก็ลูกที่ไม่สมบูรณ์นะคะน้ำดอกไม้ของเรา น้ำดอกไม้มีดอกด้วยนะคะเอาเกลือคั้นใส่เสร็จแล้วก็เอามาปรุงเครื่องเหมือนยำทั่วๆไปเนี่ยอร่อยอย่าบอกใครเชียวนะคะ ยอดมะม่วงอ่อนแต่มะม่วงมีดอกใหม่รุ่นใหม่ด้วย นะมีดอกรุ่นใหม่ด้วยเนี่ยเห็นไหมคะ ตรงนี้นะพอพ้นหัวเรา นะก็พอได้กินกับเขาอยู่นะวันนี้ขอแค่นี้เดี๋ยววันหลังจะลงคลิปยำยอดมะม่วงอ่อนให้ชมนะคะ ว่าอร่อยเหาะขนาดไหน ค่ะ นะคะเอาเกลือคั้นใส่เสร็จแล้วก็เอามาปรุงเครื่องเหมือนยำทั่วๆไปเนี่ยอร่อยอย่าบอกใครเชียวนะคะ ยอดมะม่วงอ่อนแต่มะม่วงนะก็จะมีทั้งลูกที่สมบูรณ์แล้วก็ลูกที่ไม่สมบูรณ์นะคะน้ำดอกไม้ของเรา น้ำดอกไม้มีดอกด้วยนะคะ เป็นฤดูกาลที่แบบไม่ทำให้เขาได้ออกดอกเลยเนาะ เนี่ยมะม่วงเขียวเสวยนะคะอันนี้เป็นมะม่วงเขียวเสวยน้องกำลัง แตกยอดอ่อนแล้วปกติแล้ว นะปลายเดือนกลางๆเดือนกุมภาปลายเดือนกุมภานะขึ้นยอดเต็มงามเลยนะคะ นี่คือมะม่วงแต่แปลกใจว่าทำไมเขียวเสวยเขาไม่ เป็นดอกให้ เป็นมะม่วงเขียวเสวยน้องกำลัง แตกยอดอ่อนแล้วปกติแล้ว นะปลายเดือนกลางๆเดือนกุมภาปลายเดือนกุมภาเพศไหนก็กินได้ เนี่ยกินได้ยอดมะม่วงอ่อนนะคะ นี่อันนี้เพิ่งออกดอกมานะการที่นะมีน้ำมีดอกออกมาแบบนี้เราก็จะฉีดน้ำ รดนะคะฉีดน้ำรดให้ลูกค่ะ แต่ไม่มีลูกให้ได้เห็นเลย นะปรากฏว่าช่อดอกก็แห้งเหี่ยวไป ไม่ติดลูกให้เห็นเลย เป็นน้ำดอกไม้ธรรมดา กำลังรดต้นไม้ไปด้วยนะทำคลิปไปด้วยนะเป็นพูดถึงว่าที่บ้านเรามีมะม่วงอะไรบ้างมีดอกใหม่รุ่นใหม่ด้วย นะมีดอกรุ่นใหม่ด้วยเนี่ยเห็นไหมคะเข้าไป นะทำให้เหนียวยางเหนียวเหนียวของเกสร มะม่วงเขาได้หลุดออกไปเขาจะได้ลูกอ่อนจะได้ผสมเกสรได้ด้วยนะเราได้กินลูกแก่ไปแล้ว ค่ะอันนี้รุ่นที่สอง ก็พอมีได้กินบ้าง นะพอมีได้กินบ้างเนาะ นะพอมีได้กินบ้างนี่อันนี้เพิ่งออกดอกมานะการที่นะมีน้ำมีดอกออกมาแบบนี้เราก็จะฉีดน้ำ รดนะคะฉีดน้ำรดบ้างไหม นะติดช่อดอกบ้างไหมก็ติดมาเหมือนกันแต่ไม่มีเราเลยปีนี้แตกออกมาแบบนี้ก็คือใบยอดอ่อนนะคะใบหรือยอดอ่อนของเขาซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บจากที่เราสังเกตนะแล้ว นะก็จะมีทั้งลูกที่สมบูรณ์แล้วก็ลูกที่ไม่สมบูรณ์นะคะน้ำดอกไม้ของเรา น้ำดอกไม้มีดอกด้วยนะคะประเภทไหนก็กินได้ เนี่ยกินได้ยอดมะม่วงอ่อนนะคะ บ้างไหม นะติดช่อดอกบ้างไหมก็ติดมาเหมือนกันแต่ไม่มี นี่ อันนี้เพิ่งออกดอกมานะการที่นะมีน้ำมีดอกออกมาแบบนี้เราก็จะฉีดน้ำรดนะคะฉีดน้ำรดแล้วยังมีดอกออกมาอีกเห็นไหมคะนี่ มีดอกออกมาอีกแล้วรุ่นที่3นี่น้ำดอกไม้เป็นน้ำดอกไม้ธรรมดานะคะเอาเกลือคั้นใส่เสร็จแล้วก็เอามาปรุงเครื่องเหมือนยำทั่วๆไปเนี่ยอร่อยอย่าบอกใครเชียวนะคะ ยอดมะม่วงอ่อนจะมะม่วงนะคะเอาเกลือคั้นใส่เสร็จแล้วก็เอามาปรุงเครื่องเหมือนยำทั่วๆไปเนี่ยอร่อยอย่าบอกใครเชียวนะคะ ยอดมะม่วงอ่อนจะมะม่วงลักษณะนะธรรมชาติของเขาก็คือก็จะเป็นใบ